สวัสดีค่ะ เช้าวันหยุดนะคะ เราก็จะชวนมาดูบอนสีไม้มงคลไม้ประดับ ไม้ด่างที่กระแสไม่ตกนะคะ ปลูกง่ายๆบำรุงง่ายๆนะคะ อันนี้เราแยกหน่อได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ เขาก็จะเกิดแตกกอได้ดีเดินรากดีนะคะ อันนี้ใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้ใบใหม่ยอดใหม่นะคะ อันนี้ที่เขาอันนี้มาเขาก็สดคืนแล้วนะคะ ที่เราแตกหน่อตัดหน่อเขานะคะ อันนี้ เป็นหนุมานออกศึกนะคะ ใบสีสดใบสวยนะคะ ใบหนุมานออกศึกนะคะ นี่ อันนี้ ต้นใหญ่ที่เราแยกกอมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะลากเดิน เห็นแบบนี้เลย ก็มีความสุขนะคะ นี่ลากเดินเห็นไหมคะ ลากก็เดินแล้วนะคะ เราเพิ่งรดน้ำนะคะ เช้าเช้าพารดน้ำผักนะคะ ดอกไม้ผลไม้นะคะ ผัก เรารดแล้วนะคะ เรามีต้นทุเรียนด้วย กะเพราเราก็รดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นบอนสีสายพันธุ์หนุมานออกศึกค่ะ เราพามารดกันตอนเช้าเห็นไหมคะ แดดก็จะส่องนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลย สวยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิป